มึงมีปัญหาอะไรมึงพูดเลยดีกว่า
กูจะนอน
ก็กูไม่ให้นอน
แต่มึงร้องเพลง
เรื่องของกู
กูถึงบอกให้มึงเงียบไง
ก็กูไม่เงียบ
ได้ มันเถียงกูไม่ตกฟาก เถียงคำไม่ตกฟาก
ตัวฟาดก็ขาหัก
งั้นมึงมาเจอกับกูหน่อยดิ
จัดการเลยร้องไปให้เต็มที่
มึงรู้จักคนอย่างกูน้อยไปแล้ว
การ ผู้หญิง
เอาแล้ว ดูซิจะทำอย่างไร
ร้องด่ามาเลย ร้องด่าเพราะเมื่อกี้เรานอนเนี่ยเรานอนเนี่ยมันมันร้องเพลงแย่ตลอดเลย
ไม่ ได้เดี๋ยวกูจัดการให้
เราต้องด่ามันเลยนะระวังเลย
ไม่ใช่
อย่าไปอย่าไปพูดดีกับมันคนอย่างเงี้ยไม่มีมารยาท
คนอย่างกูมึงก็รู้
เราตบมันมันตบเราแสดงว่าเนี่ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้ว
พ่อแม่ไม่สั่ง
เราต้องบอกมันเลย
ไม่ใช่
ถ้าหากว่าไม่เชื่อนะมันต้องแบบว่าต้องต้องเอาให้หนักเลยตบมั่งอะไรมั่งจัดการมันเลยเออฆ่าฆ่ามันฆ่ามันเลยฆ่าเลยแทงมัน
ไม่ใช่
มึงแทงมาให้ตายเลย
มึงร้องไอ้สัตว์
ไม่ลองไม่ลองไม่ลองแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ
มันตีกันเองแล้วมันตีกันเองแล้ว
ไม่ใช่ทุ่มทางเสียงทอง ไม่ใช่นักร้องนักเล
ก็จะร้องมีปัญหาอะไรไหม
มันนั่งอาขาเหมือนนอนรอยเข้
ไอ้ทุเรศ
เข้าห้องหันเห ปัญหา มายืนอกล่องน่องลาย
เฮ้ยบ้า
ให้พวกผู้ชายฉะลา
เดี๋ยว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  ชลาชลาคืออะไรคนแก่เหรอ
คนแก่เรียงน้อยไป
ใช่
ผู้ชายฉะลาเนี่ยหมายถึงไอ้พวกผู้ชายเนี่ยมันฉะแล้วมันก็ลา
มากเกินไปแล้ว
สู้มัน
สุดยอดไหม
สู้มันเลย ลองด่ามันเลยนะลองด่ามันด่ามันเยอะด้วย
ดูหมดความหมายพวกใช้ปากมาทำโห
เออด่า ด่าด่า
หุยหาเห่าหอน พวกสวดกระแส ไรพ่อแม่สอนดูหมิ่นแส่สอนศึกษา มึงคิดระยำ
อะไร
ผักสิผักสิ
เฮ้ยเฮ้ย
ผักสิ ผักสิ ผักสิเอาสิ กล้าไหมล่ะ โอ้โห
ไอ้กระตีนโบกกูเลย
มึงคิดระยำยำแย่ ดูหมิ่นเพศแม่ให้มอง
คนอย่างมึง
สิ่งดีทำไม มึงไม่มองคิดได้แต่ของ วางขา อวดฉลาดยิ่ง ทำยิ่งใหญ่
อย่ามาแตะตัวกู
ไอ้ควาย มึงไรปัญญา
ควายอย่าด่าเจ้าเราว่าควาย
ไอ้ควาย
กรุณาเรียกเจ้าเราว่าอุปกรณ์การเกษตรโอ้โหฮาจริงไม่น่าเชื่อเลยว่ามุกอุปกรณ์การเกษตรจะฮาขนาดนี้ซึ้งใจผู้คนพิเกียรติที่หัวเราะกันดังสนั่นกันเลยทีเดียว
เหี้ยไม่เว้นจังหวะให้หัวล่อเลย
เปรียบกูเป็นสัตว์ เดี๋ยวจะซัดให้สุด
อย่ามัวยืนพูดไอ้ผี
กระดากระดา
เออ
อีนางปากดี
ระวังระวัง
กูกันแน่จะไม่หนี หลบหน้า ปากจัดเห็นอยู่ถ้าสู้คงยับ
งั้นมาคำนับสิน้อง
มันให้คำนับมันนะ
พี่คำนับมันได้ยังไงเราเราสู้กับมันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องให้มันสยบเรานะ
มันเป็นผู้ชายมันมีดาบมาด้วย
ฮะ ดาวเรืองฮะ
ถ้าเรา
เราเป็นผู้หญิง
เรามีดาบ
ยังไงยังไงเราก็สู้มันไม่ได้หรอกเอาอย่างนี้
เรามีดุนด้วย
มี
ใช้เสน่ห์พูดจาตะล่อมหวานหวานใส่มันสิ
เอ อผูกมัดใจชาย
ไม่ได้เล่ห์ด้วยเขาด้วยกลไม่ได้เยื่อมนก็ต้องเอาด้วยคาถาไม่ได้หมาก็เอาแมวไม่ได้อีแป๋วก็เอาอีปื๊ด
ดีเบสถือว่าหาไหม เรา
อยากทานอะไรจะให้ชิมลอง อยากทานอะไรไหมอ่ะ ขอโทษนะ ขอโทษ เพราะว่า
เชิญเขาไปนั่งเชิญเขาไปนั่งดาวเรือง
ไม่นั่งเราจะยืนตรงนี้เราจะไม่นั่ง
ไปนั่งดีกว่าไหมจ๊ะ
ไม่เราจะยืน
พี่นั่งไหมจ๊ะ
เมื่อเธอชี้ช่อง อย่าช้า
เฮ้ย
อาหารทั่วไทยรีบจัดมาให้ถึงถิ่น
มันคือ วิตามิน บาทา
เขาก็นั่ง
นี่
ชัดชัดไหม
ชัดไหม
ชัดไหม
อิ่มไหม
ไอ้นาต้นตีน
นี่ไอ้นาจะตีน
ชัดไหม เป็นไงไอ้ต้นตีน
ไง โอ้โหไอ้จดตีน
เอาอีก
เอาไง
ไปไงเอ้าไอ้สดนี่
เอาไปสิก็เอาไปสิ
กูถีบยอดหน้าให้ดู
ไอ้เหี้ยมันเป็นผู้ชาย
ก็ยกไม่ทันมันอ่ะ
นี่มึงทำกูขนาดนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยไอ้ลอย
ว่าไงวะ
ทวนที่เราเอามามีหรือเปล่าวะ
ทวนมี
ไปเอาทวนมา
ไอ้
ลองทำเฮียอะไร
ลองไปเอาทวน
ไม่ต้องมึงไปเอามาเลย
ไอ้ห่าคืนนี้ไม่มีหาให้พี่บ้างเลยเหรอ พี่มีของเยอะมากเลยนะค่ำคืนหาย
อ๋อผู้ชายสมัยนี้นี่เขาเก่งเนอะเขาท้าผู้หญิง
เออ
ท้าผู้หญิงสู้ได้ด้วย
ผู้ชายด้วย
แมน แมนมากๆ
ผู้ชายด้วยกันมันหมดแล้วมั้ง
คนอย่างกูไม่ยอมหรอก มึงถีบกูขนาดนี้กูอายพระเจ้าลุงอร่อยของกู
กูจะบอกอะไรให้นะ
พระเจ้าลุง
ตีทวนเนี่ย กูชิลมากเลย
อ๋อ ถ้าหากว่ามึงชิวมากลองมาเจอกับกูสักหน่อยไปได้นะ
เมื่อรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เก่งกล้าสามารถ
พระองค์ระวังตัวนะ
ฟ้าน่าจะได้พยายามที่จะลองฝีมือว่าผู้หญิงคนนี้มีความสามารถขนาดไหนทำไมถึงเก่งกล้าขนาดนี้ นี่ครับชมการตีทัวร์นั้นนางเอก น้องบลูครับกับแน็กกี้ พระเอกนางเอกคู่ขวัญนะครับ เรื่องสุสานเลยครับ ศึกรักสองแผ่นดิน ต่างมีการย่นย่อกันนะครับดูซิว่า
กูพักแป๊บนึง
อย่าพักเลย
เป็นไงดาวเรืองสู้เขา
ไอ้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 เหี้ย กูตายแล้ว ทวนใครหักคนนั้นแพ้เว้ย